ดูไม่ออกเลยนะเว้ยว่าแบบมันมีงาน tribal อยู่ข้างหลังอะ
มันกลืน
แต่งานเขานี่คือผมว่าเขาแม่งดีไซน์ได้แบบเขาแม่งไอ้เชี่ยแม่ง
คือตามจริงเนี่ยไม่ได้กะกะจะเอา
เออ
cover นะกะจะแบบเอางานที่มือ มันจะได้
อืม
balance กับข้างนี้กับที่บัมมีตอนเราไปคุยแล้วบอกเนี่ยเรามีอันนี้เราอยากได้อะไรที่มันแบบ
อ่าอ่าอ่า อืม
มืออย่างเดียวอ่ะอ่าเขาก็เออน่าจะเป็นอย่างนี้เขาก็วางแบบเขาก็ว่าวาดแบบอะไรมาเลยแล้วก็แปะปุ๊บอ้าวแม่งมีดอกไม้มาด้วยเหรอวะ
อืม ขอกันมาเยอะมากเลยวันนั้นนี่ก็ไม่มีเวลาเลยไม่ได้เปิดรอยสักช่างบีสิ่งที่หลายคนอยากจะรู้เหลือเกินหลายคนบอกเปิดรอยสักช่างบีหน่อยอยากจะเห็นเหลือเกินว่าศิลปินที่สักในตัวช่างบีนี่มีใครบ้างวันนั้นเนี่ยเราพูดไปนิดนึงว่าชิเก้เนี่ยเป็นคนสักให้ช่างบีทั้งแขนเลยเดี๋ยววันนี้เราจะกลับมาเล่าเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะสวัสดีครับบีครับ
สวัสดีครับคุณปอสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม ก็ผมถามช่างบีเขานะว่าเรียกอะไรดีช่างบีอะไรดีช่างบีเขาสักที่ออสเตรเลียใช่ไหมแล้วก็ ไอ จี เขาคือไซคลอปเราก็เอ๊ะบีไซคลอปเปล่าเรียกว่าบีแซ่ตั้งแล้วกัน <laughs> ฝรั่งเรียกบีแซ่ตั้งเลยเหรอ
อ่าฮะ เขาเรียกเต็มเลยใช้นามสกุลเอา nickname เรากับอ่า surname ของเรามารวมกันก็กลายเป็น
เออบีแซ่ตั้งแม่งเท่ว่ะชอบ
มีแค่ตั้ง
ชอบชอบ
last last name กับ nickname ปนกันอ่า
เออเอาวันนี้เนี่ยเริ่มเลยมากันที่รอยสักของบีผมขอเริ่มตั้งแต่รอยสักแรกเลยบีครับ
รอยสักแรกในชีวิตตอนนี้มันโดน
เออ
cover ไปละ
มันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ basic เลยฮะ
เออ
ทุกคนมันต้องเริ่มจากหัวไหล่
<laughs> เฮ้ย
ใช่ไหม
ใช่ผมไม่ก็เริ่มจากหัวไหล่เออ
basic
basic เลยอ่ะ
ตอนนั้นสิบเจ็ดอ่าก็คือเป็นรอยเป็นเป็นรูปซาตานนี่แหละเราจิ้มจากแบบจากหนังสือเปิดหนังสือเราชอบมันเป็นตัวซาตานแล้วก็อ้าวรูปนั้น
อ่า ครับ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นสิบเจ็ดฮะ
สิบเจ็ดตอนนั้นเป็นช่างยัง
ตอนนั้นยังฮะยังไม่เริ่มเป็นช่าง
และก็ยังไม่คิดว่าจะเป็นช่างด้วย
ยังไม่คิดว่าเป็นช่าง
ตอนนั้นแค่แบบเฮ้ยอยากได้รอยสัก
อ่าใช่เราเห็นพวกเพื่อนเขามีกัน
ระดับนี้เนี่ยตอนนั้นจะไปสักที่ไหนเนี่ย
สักอ่าสวนจตุจักร
ไม่รู้จักตอนนั้นแม่งมีสะพานพุทธกับสวนจตุจักรสองที่ที่เป็นเมนเมน
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วก็มาบุญครองด้วยป่ะ
มาบุญครองใช่
แต่เราเลือกไปที่สวน
ใช่เพราะว่าเราตอนนั้นเราสู้ราคามาบุญครองไม่ไหว
อืม
เพราะเราเราเรายังเรียนอยู่ด้วยแล้วเราเห็นพวกเพื่อนเนี่ยเขาไปสักกับจิมมี่วองมา
ครับ อ่า โอเคคือสมัยก่อนเนี่ยต้องยอมรับนะว่าถ้ามีตังเป็นดาราเซเลบหน่อยก็ต้องไปโน่นจุกรูวองจิมมี่วองตระกูลวองนะณตอนโน้นแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นมาบุญครองถูกต้องไหม
<laughs> ต้องไป ไปหาป๋า ใช่ใช่ ใช่ อืมใช่
ในราคาสูงหน่อยเพราะอาจจะนั่งห้องแอร์
ใช่ ใช่
แล้วไปที่สวน
สวน
สวนเสร็จปุ๊บถูกกว่านั้นก็น่าจะเป็นสะพานพุทธป่ะหรือว่าไฟไฟเองอยู่
อ่ะก็ก็ไม่ต่างกันมากสะพานพุทธกับสวนจตุจักร
ราคาพอๆกันไม่ติดแอร์
ราคาพอๆกัน ไม่ติดแอร์ <laughs> ร้อนนะ
<laughs> ร้อนเลยใช่ป่ะ
สักไปเหงื่อแตกไป
<laughs> ตอนนั้นนี่
นั่งหกชั่วโมง
วิธีการเลือกช่างของบีทำไง
คือเราไม่รู้อะไรเลย
เออ
เรามีเพื่อนอะไปสักกับคนนี้มา
อ่า
เขาก็เลยแนะนำมาแล้วเราเห็นเขาไปสักแต่ตอนนั้นเพื่อนอ่ะเขาสักพวกงาน
อ่า
tribal เขาได้ tribal มาอ่าผมก็เลยอ่ะไปกับคนนี้ดีกว่าเว้ยก็เลยไปคุยกับเขาก็ตกลงจะทำอะไรปุ๊บนะเสร็จสับเปิดหนังสือปุ๊บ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 เจอจิ้มเลย
เออ แล้วทำไมต้องเป็นซาตานวะ
ตอนนั้นเราฟังดนตรีแล้วไงเราชอบอะไรที่มันแบบ
อ่า
มันไม่เหมือนชาวบ้านอ่ะ
เออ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 
อ่าเราฟังเมทัลเราฟังตอนแล้วเราเราเราฟังมาสักพักหนึ่งแล้ว
ครับ
แล้วเราก็ไปชอบอะไรตรงนี้ละชอบอะไรแบบชอบ
อ่า
demon ซาตานชอบอะไรที่มัน bad bad หน่อยอะไรประมาณนี้ฮะ
อ่า ก็จิ้มเลย
ก็จิ้มเลย
จำได้ไหมว่าครั้งนั้นสักอยู่นานไหม
อ่าหกชั่วโมง
โอ้ย หกชั่วโมงเลยเหรอ
หกชั่วโมงประมาณประมาณ size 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 ประมาณนี้ประมาณนี้
แล้วฝีมือช่าง happy ไหมตอนนั้น
ก็ happy ฮะก็เป็นงานขาวดำ
ถือว่าโอเคเลย
ก็สวยดี
สวยดีโอเค
สวยถือว่าสวย
อ่ะจากตอนนั้นมาเนี่ยคือผมว่าธรรมดานะสมัยก่อนเนี่ยคนเวลาเริ่มก็คิดว่าเฮ้ยลายเดียวประมาณนั้นอ่ะ
มันไม่จบ
เออแต่ผมก็ไม่จบ
มันไม่
แล้วก็เลยจากนั้นมาก็เลยเนี่ยอย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้เนี่ยแล้วก็เก็บสะสมงานช่างดังๆที่มีโอกาสได้ไปพบเจอหรือมีโอกาสอย่างอย่างชิเก้เองก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ได้ไปพบเจอเนื่องจากเราเป็นช่างแล้วแล้วไปไปทำงาน
อืม
convention ถูกต้องไหม
ใช่ใช่
อ่ะตอนนี้เรามาเล่าถึงนี่แหละการสะสมงาน art ของบีแบบแบบที่เป็นคนที่มีโอกาส
อืม
เริ่มเลยลุย
ก็เอาหลังจากที่แบบเราได้ไปต่างประเทศแล้วกันอ่าแล้วเราก็ไปเจอช่างอะไรที่เราเริ่มรู้จักขึ้นช่างที่เราชอบงานแรกที่โดนที่นู่นรู้สึกจะเป็น
อ่าโอเค ครับ
น่าจะเป็นพวก background ตรงนี้ฮะมันจะเป็น bio
Background bio
อ่าตรง back ตอนแรกตอนแรกผมมีตัวเอเลี่ยนแล้วก็มีซาตานตรงนี้
อ่า โอเคเอ๊ะตอนนั้นสักกับใครเอเลี่ยนกับซาตาน
แล้ว อ่าอันนี้เพื่อนสักให้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่าอันนี้เพื่อนสักอันนี้ก็เพื่อนสักให้
อ่า อ่าอ่า
อ่าตอนตอนตอนที่เราไปออสเตรเลียเนี่ยเรามีซาตานอันนี้
อืม
มีลูกกระตา
อ่าอ่า
มีซาตานตัวนี้แล้วก็มีเอเลี่ยน
ครับ
แล้วก็มีงาน tribal
ที่อยู่ข้างข้างใต้งานชิเก้ตรงนี้โอเคโอเค
อ่าใช่งาน tribal นี้ผมซัดเอง <laughs> ไป
อ๋อเหรอ black work
work ซัดเองเลย
สรุปตอนไปนี่แม่งมาแบบ black work อย่างเดียวเลยตอนแรกๆโอเค
อ่าใช่ตอนนั้นตอนช่วงเรากำลังเริ่มใหม่ๆช่วงโตช่วงนั้นนะฮะยัง
อืม
คิดโปรเจกต์เราไว้ว่าเราอยากได้สีดำงานดำอย่างเดียว
อ่าโอเค
งานขาวดำอย่างเดียวอ่าแต่พอไปปุ๊บทุกอย่างมัน
ครับ
change หมดมันเปลี่ยนหมดเราก็เราก็ไปได้อันนี้มาก่อน
อ่ะอ่า
งาน background ที่เป็น bio
อันนี้ใครทำให้
อันนี้ช่างวอนฮะจากร้าน Third Eye ที่ออสเตรเลีย
คนนี้ดังไหม
ก็ระดับหนึ่ง
วอนเติร์ดไอ
วอน
และคนนี้ก็คือเป็นช่าง bio เลย
เขาไม่เชิงช่าง bio เขาเขาทำ bio ได้
อ่า
แล้วก็ทำญี่ปุ่นได้แต่ว่าตอนเนี้ยเขาเปลี่ยนสไตล์งานไปทางแบบ
อ่า
element ทางทิเบตทางอะไรแบบนั้น
อ๋อณตอนนี้นะแต่ตอนนั้นเนี่ยเขาเขาเขาเป็น
อ่า ณตอนนี้ตอนนี้ที่ผมเห็นนะฮะ
bio
อ่าใช่
เราก็เลือกที่จะเติม bio แบบเป็น fill gap เข้าไปเพราะว่ามันก็ยังเข้ากับไอ้ซาตรงซาตานงาน black work ของเราอยู่เนาะ
อืมใช่ใช่ใช่เพราะตอนนั้นเรายังชอบ blackwork อยู่ชอบงานพวกขาวดำ
อืมอืม เมืองไทยเนี่ยสังเกตเนาะถ้าเกิดงานไบเดี๋ยวเนี้ยผมว่างาน bio เนี่ยช่างทำกันน้อยมากเลยนะด้วยเพราะว่าด้วยด้วยด้วยกระแส
แทบไม่มี
bio เมืองไทยมันไม่มียุคเนี้ย
อ่าคือคือมันไม่มีช่างทำเป็นกิจจลักษณะทำแบบจริงๆเป็นสไตล์ของเขาจริงๆเหมือนสมัยก่อนเนี่ยจะมีช่างโก้
อืม อืม อ่า
Monster Inc เนี่ยฮะ
โอเค
โก้เนี่ยเขาทำ bio อย่างเดียวเลย
ครับ
งาน bio สีอะไรเนี่ยทำอย่างเดียวเลยจนกระทั่งเขามาเสียชีวิตไปพอเขาเสียชีวิตไปปุ๊บมันไม่มีใครทำอะไรตรงนี้แล้ว
อืม ทำเออคุณว่าถ้าตอนเนี้ยใครที่ อยากจะเป็นช่างหรือว่ากำลังหาสไตล์ของตัวเองอยู่เนี่ยแล้วก็สนใจเรื่อง bio
อืม
ถือว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะ
ใช่ฮะ ผมเคยคิดอยู่เคยคิดว่าให้กลับมาไทยทำ
เออ
bio ดีกว่าผมมี reference เต็มไปหมดแล้วหนังทรงหนังสืออะไรผมมีหมดแต่พอผมมาลองคิดคิดดูมันยาก
เออ เออ มันยากมันยากตรงไหนวะ
มันยากแบบโคตรยาก
งาน bio เนี่ยเหรอ
<laughs> งาน bio แบบ pure ๆแท้ๆที่เราไปไปเห็นมาเราไปศึกษามาฮะ
มันมีช่างอยู่คนหนึ่งชื่อว่ากายฮัตชิสันถูกต้องป่ะ
อ่าฮะใช่ใช่
คนนั้นเนี่ยคือ bio
ก็ bio
แต่เป็นสีเยอะๆเลยใช่ไหม
อ่าใช่ก็เขาสีเยอะไหมเขาใช้โทนจริงๆแล้วเขาใช้โทนสีไม่แค่แค่ไม่กี่สีในงานเขา
เขา อ่าเออ
มันไม่ได้ colorful มากมันจะมีสีหลักของเขาที่จะเป็น main
มันจะเป็นหรือ แบบว่าออกเหลืองๆออกอะไรนะใช่ป่ะฮะ
อ่าใช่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 
สมัยเนี้ยสไตล์กายก็ก็ก็น้อยลงอยู่ก็น้อยลงไปเรื่อยๆเหมือนกันนะ
ก็ยังมีฮะ
แต่แต่เป็นต่างประเทศหมดละ
ต่างประเทศ
เมืองไทยยังไม่มี
มันอยู่ที่ต่างประเทศใช่ใช่เพราะว่าช่างเพราะเพราะทุกวันนี้กายก็ยังขายได้อยู่
เออ เออ ใช่ไหม
อ่าฮะ
หูเขาถือว่าเมื่อก่อนนี่เขาเป็นเป็น legend คนหนึ่งเลยนะ
ก็เหมือนลูกบุกเบิก
สไตล์ bio ที่เป็นสีสี
อ่าใช่เขาบุกเบิกคือ
เยอะๆ เออ
งาน bio ของเขามันเหมือนว่ากายมาจากพวกงานอวกาศคือตอนที่กายเขาเริ่มเนี่ยงานเขาที่ผมไปลองลองดูงานสมัยก่อนก่อนที่เขาจะมาเป็น
อืม
bio ฮะเขาก็จะเป็นพวกงานวาดคล้ายๆพวกอวกาศดวงดาวอะไรที่มันเป็นสีสีอวกาศ
อ่า
แล้วเหมือนว่า
อ่าอ่าอ่า
มันอะไรสักอย่างนี่แหละงานเขาค่อยๆกลาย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 มาเป็น bio organic ยังไม่ได้เป็น
อ่า
biomechanic นะฮะเป็น bio organic
ครับ bio-organic ก็คือจะมี element เป็นเกี่ยวเรื่องธรรมชาติ
ธรรมชาติใช่จะเอา texture ธรรมชาติอะไรที่รอบตัวเราอะธรรมชาติ
โอเคแต่ว่าพอเป็น biomechanic ปุ๊บก็จะเป็น bio ที่เป็นหุ่นยนต์เครื่องจักรละ
เครื่องจักร อ่าใช่ใช่
โอเคโอเคนี่เหมือนมานั่งแบบว่ามาพูดคุยตีรี่เรื่องของการสักอะไรเอ้ยมันดีว่ะชอบชอบชอบอย่างหนึ่งที่ผมชอบไปนะผมว่า bio งาน blackwork ผมเห็นในเมืองไทยเนี่ยน้อยมาก
น้อยมากมันไม่มีช่างทำ
แต่มีคนหนึ่งนะ
จริงจัง
ที่เรายังเออพี่โต้งโต้งพาย
อ่าใช่ พี่โต้งเขาทำได้
พี่โต้งนะ
เขาทำได้ <laughs> แต่ว่าคนไม่ค่อยรู้ว่าเขาทำ
เอออ่ะ
bio
อืมอืม
คืองานของพี่โต้งอ่ะเขาจะสอดแทรกอะไรที่มันเป็น bio ลงไปตลอด
อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นงานญี่ปุ่นถ้าเขาทำงานญี่ปุ่นตอนนี้งานญี่ปุ่นเขามันก็จะมี texture
อื
bio ปนมาหน่อย
ม อืม
อ่ามันไม่ได้เป็นญี่ปุ่น pure ละแต่ว่าถ้าจะให้เขาทำญี่ปุ่นแบบ
โอเค
pure ๆเนี่ยเขาก็ทำได้เก่งด้วยแล้วก็
นี่คือเขาตั้งใจให้มันเลือนๆดูเลือนๆดูเลือนๆอย่างนี้เลยใช่ป่ะ
ตอนแรกอ่ะมันมองชัดกว่านี้หน่อยนึงนะแต่ตรงเนี้ยมันเบลอร์
อ่า อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคเออแต่จริงๆนะพูดมาพูดถึงงาน bio นี่แม่งรายรายละเอียด texture มันเยอะมากเลยนะ
<laughs> มันมีเยอะไงใช่
เอออ่ะโอเคต่อแล้วก็นี่ก็นี่ก็เหมือนกันถูกต้องไหมอันนี้ก็คืองาน bio ชิ้นที่ที่
อันนี้อันนี้ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งเป็นชิ้นที่พี่โต้งทำให้ข้างบน
ที่ที่บีบอก ที่มา อันนี้คือเนี่ยอันนี้แหละคือพี่โต้งทำละนี่ก็นี่อันนี้ก็คือมีความเป็น
ข้างบน ข้าง
bio อยู่นะถูกต้องป่ะ
อืมใช่ก็คือจะเชื่อมงานต่อเข้าหากันพี่โต้งเขาชอบทำงาน
เออ
bio มากๆอ่าแล้วเขาจะงานเขาจะแบบแทรกอะไรนิดๆซ่อนนู่นซ่อนนี่จะมีกะโหลกเล็กๆอ่ามีดวงตาเล็กๆซ่อน
อืม ผม เออ ผมแม่งดันชอบ bio-organic
<laughs> แล้วก็มี
ผมว่าแม่งสวย bio-organic อ่ะ
มีคลื่นน้ำใส
อื่ ม
texture bio ลงไป
นี่คือคลื่นน้ำ
อ่าใช่คลื่นน้ำเหมือนแบบแบบญี่ปุ่นนะฮะ
อ๋อ เชี่ สวยสวยว่ะ โหนี่งานไบโอนี่นะคนผิวขาวๆฝรั่งนี่แม่งโคตรสวยเลยอะ
สวย <laughs> สวยใช่ยิ่งเป็นงานสีนี่ยิ่งสวย
เออ เนอะ
อ่าใช่
โอ้นี่ก็เป็นงานพี่โต้งละ
พี่โต่งอ่ะเขา cover รูปรูปแรกของผมให้แต่ว่ามันยังไม่เสร็จด้วยจะด้วยจากอะไรหลายๆอย่างด้วยเราเวลาเจอกัน
อ่า
hang out กันก็ไม่เคยได้ทำสักทีหนึ่ง
เออเออ
มีแต่สนุกสนานแต่ว่า
เออ
ผมว่าภายในปีเนี้ยเดี๋ยวผมจะขึ้นเชียงใหม่แล้วจะไปให้เขาทำให้เสร็จ
เออ คุณจะไปเมื่อไหร่บอกนะเดี๋ยวตามไปถ่าย โอเคนี่อันนี้บัม
<laughs> แล้วมีบัมบัมทำให้อันนี้
อ่าบัม Easy Tattoo
อ่า
ตรงนี้อันนี้นานยัง
นานแล้วฮะประมาณสิบ สิบปีสิบเอ็ดปีได้แล้ว
โอ้ ยตั้งแต่ตอนนั้นบัมยังผมยาวอยู่ป่ะ
อ่าใช่ใช่
ตอนช่วงที่
ตอนที่เขายังไม่ทำสตูดิโอเลย
แล้วก็
ยังยังยังอยู่ที่บ้านนะฮะแต่ว่าเป็นห้องแค่ห้องทำงานเฉย
โอเคอ่าตรงนี้เขียนว่าอะไรเนี่ย
ๆ Slayer แล้วก็มีกางเขนกับหัว
Slayer อ่า
อ่าเป็นวงที่เราชอบ
อืมอ่ะโอเคอันนี้เราก็มา
แล้วก็อันนี้
เชี่ยเออเว้ย
อ่านออกไหม
เขียนว่าอะไรวะ
Thailand
อ๋อตัวนี้ตัวที
อ่าใช่
ตอนแรกผมนึกว่าตัว C ขอโทษทีอ๋อไทยแลนด์เฮ้ยมุมนี้มันไม่มีเว้ยไอ้แม็กมึงไม่ได้แล้วล่ะแม็ก มึงต้องโดนแล้วมึงต้องโดนแล้วแม็กเออเออเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ไม่เคยเจอ
<laughs> เออ
เอ้ยมึงโดนเลยนะไอ้แม็กโอเคอ่ะมางั้นเรามาเริ่มที่แขนชิเก้ก่อน
ตอนแรกเนี่ยมันเป็นงานที่ผมทำเองคือเพื่อนอ่ะเริ่มให้แล้วก็บางส่วนอ่ะผมก็ทำเองเป็นงาน tribal
ทำเพราะว่าทำเพราะว่าทำเองเพราะว่า
เพราะว่าไม่มีอะไรทำว่าง
ตอนนั้นเป็นช่างแล้วฮะ
ว่างตอนนั้นเป็นตอนนั้นอย่างนะตอนนั้นคือผมอ่ะอาชีพของผมอ่ะเริ่มจากการเป็นช่างอยู่สวนจตุจักรจตุจักรก่อนสองปีแล้วเราก็ออกมาทำนู่นทำนี่เรียนไปด้วยอะไรไปด้วยแล้วช่วงระหว่างเรียนอ่ะมันเวลาว่างมันเยอะ
เออ เออ อ่า
อ่าผมก็เลยมา
โอเคเข้าใจแล้ว
มาทำอะไรเองตรงนี้ฮะคือมันทำไปเป็น
อ่า
tribal ก็เต็มแขนนะฮะแล้วก็
เฮ้ยแต่ว่าเอาจริงนะดูไม่ออกเลยนะเว้ยว่าแบบมันมีงาน tribal อยู่ข้างหลังอะ
มันกลืน
แต่งานเขานี่คือผมว่าเขาแม่งดีไซน์ได้แบบเขาแม่งไอ้เชี่ยแม่ง
คือตามจริงเนี่ยไม่ได้กะกะจะเอา
เออ
cover นะกะจะแบบเอางานที่มือ มันจะได้
อืม
balance กับข้างนี้กับที่บัมมีตอนเราไปคุยแล้วบอกเนี่ยเรามีอันนี้เราอยากได้อะไรที่มันแบบ
อ่าอ่าอ่า อืม
มืออย่างเดียวอ่ะอ่าเขาก็เออน่าจะเป็นอย่างนี้เขาก็วางแบบเขาก็วาดวาดแบบอะไรมาเลยแล้วก็แปะปุ๊บอ้าวแม่งมีดอกไม้มาด้วยเหรอวะ
อืม นี่คือเขาเขาอยู่ดีเขาใส่ไปเองเลยเหรอ
<laughs> ก็ใส่มาให้
แล้วเขาไม่เขาเขาไม่ถามก่อนไม่ถามบีก่อนนะว่าข้างบน
ก็ไม่ถามฮะเราก็พอเราเห็นปุ๊บ
ไม่แล้วเขาดีลกับบียังไงตอนนั้นคือเขา
คือเราดีลกับเขาเราอยากได้แค่มือ
ก็แล้วก็คุยตอนนั้นคุยกันไหมว่าเออเราจะจ่ายกันอยู่ประมาณเท่าไหร่หรือไม่ได้คุยเลยตอนนั้น
อ่าไม่คุยราคาไม่คุย
คือด้วยความที่คุณเป็นอีก step หนึ่งเพราะคุณเป็นช่างด้วย
อ่าใช่
ถ้าเกิดเป็นลูกค้าทั่วๆไปเขาคงคุยก่อน
ใช่คือคือชีเก้เนี่ยคือผมรู้มาก่อนแล้วว่าเขาจะถ้าทำงาน convention งานประมาณแบบวันเดียวเสร็จเนี่ยหรือขนาดฝ่ามือเนี่ยเขาจะมีราคาเลยราคาอยู่สองราคา
เออ อ่า
ราคาหนึ่งประมาณเท่าไหร่นะพันแปดมั้งพันแปดร้อยเหรียญ
อืม
อีกราคาหนึ่งจะประมาณ พันสอง
โอเคมันต่างยังไงพันแปดกับพันสอง
น่าจะเป็น detail เขาจะให้เราเลือกเป็นรูปเดียวกันแหละแต่ราคามันต่างกัน
อ๋อ โอเค อ่ะอ่ะแล้วไงต่อ
แต่งานมันจะจบมายังไงเราไม่รู้เพราะว่าทุกคนอ่ะเขาจะเลือกสูงไว้ก่อน
เออ อ๋อโอเคเขาก็จะเลือกพันแปดไว้ก่อนเพราะไหนๆมาเจอชิเก้แล้ว
อ่าใช่ ใช่ใช่
มีเวชิเก้มีเวลาให้แล้วเอาพันแปดไว้ก่อน
อ่า อ่าใช่
เอา rate พันแปด
คือเราไปคุยกับเขาแค่ฝ่ามือแค่แค่ตรงนี้ไงเราก็คิดว่า
เออ
rate มันไม่เกิน สองพันหรอก
อ่าอ่ะเชีย
อ่า อ่าเราไปคิดตรงนั้นอ่า
อ่ะ เออเออเออ
ตอนแรกไม่ได้สักด้วยแค่ไปคุยแล้วเขา book ให้เราไปไปมามาว่าเวลาเขาไม่พอที่จะทำให้เรากลายเป็นว่าเราต้องต้องไปญี่ปุ่นแต่งาน
อืม อื ม
convention น่ะมันมีสามวันเขา book ให้เราวันศุกร์แต่ว่า rate เวลามันไม่พอวันอาทิตย์เนี่ยมันโชคดีคือลูกค้าเนี่ยไม่สามารถมาได้เขาก็เลยเดินมาหาผมว่า
อืม อืม เอาว่าเออ
สะดวกทำไหมเออเอาไหมคือผมก็เอาว่างด้วยยังตอนนั้นยังไม่มีลูกค้าเอาดิ
เออ เออก็ในราคาที่คุณคิดว่าน่าพันแปดร้อยกว่ากว่าเหรียญ
อ่าน่าจะประมาณนั้นพอเขาแปะอะไรให้เราเราปุ๊บเราก็เอ้ยแบบนี้เลยวะคือ
คือเขาแปะมายาวนี่เลยเหรอ
นี่คือคือตอนแปะ stencil อ่ะมันแปะตัวนี้ใช่ไหมแล้วมันก็มีดอกนี้แล้ว
อืม ดอกนี้แล้วหมายความว่าคุณมีดอกนี้อยู่แล้ว
ไม่เขาแปะพร้อมกันเลยมีทั้งดอกคิคุอ่าคิสตมามาฮะแล้วก็ตัวหน้าฟูลด็อก
เออ เออ
แล้วเขาก็มา freehand ล่าง freehand กลายเป็นงานครึ่งแขน
เชี่ย
<laughs>
ซึ่งตอนนั้นผมว่าคุณน่าจะชอบด้วยซ้ำไปนะถูกต้องว่ามันมีโอกาสอะเออ
ก็ก็พอ อ่าพอเราเห็นปุ๊บก็เอาจะไปลามแบบนี้เลยเหรอแล้วก็เอาเราก็เลยตามเลยไปเลย
แล้วสรุปวันนั้นคุณจ่ายเขาเท่าไหร่นะ
โอ้จำไม่ได้ สองพัน กว่ามั้ง สองพันห้าร้อย มั้งหรือเท่าไหร่นี่แหละ
แล้วเขาก็บอกคุณเลยว่างั้นคุณคิดสองพันห้าแล้วกัน
จำผมจำไม่ได้นะมัน rate อยู่ที่ประมาณ สองพัน นิดนี่ สองพัน ประมาณเท่าไหร่อ่า
อ่ะโอเคโอเค
แล้วเราก็วางมัดจำเพราะว่าตอนนั้นมันยังไม่เสร็จ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะผมยังงงว่าไอ้เหี้ย tribal มันอยู่ตรงไหนวะ
นี่ไงตามจริงมันสุดแค่ตรงนี้แล้วเขาลากลงมาลงมาอีก
นี่คือ tribal ที่คุณบอกนี่คือริ้วตรงนี้เหรอริ้ว
อ่าใช่ ใช่ใช่มันมีสามเส้นฮะ
ไอ้เหี้ยแต่ว่าแบบมันเหมือนกับงานที่เขาดีไซน์ขึ้นมาแบบมันเป็นชิ้นเดียวกันเลยอ่ะ
อืมคือตอนที่เขาวาดอะฮะตอนแปะนี่ปุ๊บแล้วเขาวาดตามเส้นที่เขาจะลงมาเพราะเราเห็นเห็นปุ๊บแล้วแบบเฮ้ยเขาจะกลืน
เออ
เหมือนแบบจะกลืนงานเรา
เฮ้ยชิคเก้แม่งเก่งมากเลยว่ะ
<laughs> คือคือคือไม่ได้ ไม่ไม่คิดที่จะทับงานแต่ว่าเขาใช้ที่เรามีอยู่แล้ว
โอ้โห
เพื่อจะไปกับงานของเขา
นี่ในหมู่ของช่างนี้ดีไซน์เขาถือว่าเทพเลยเปล่าวะ
คือตอนนั้นที่เราเห็นตรงเนี้ย
กับ element ที่เขาใส่เข้าไปเนี่ย
ตอนนั้นที่เราเห็นตรงเนี้ย เราอึ้งเลย
เออ
ช่างทุกคนที่มาดูงานมาเห็นแขนนี้เขาบอกเขาก็อึ้งเหมือนกันว่าเอ้ยเขาเขาไม่ทับหมดเลยวะเขาปล่อยให้มันเป็นงานไหลไปเลยอะ
แล้วไอ้ตรงเนี้ย
ทุกคนเขาก็อึ้งเหมือนกันตอนนี้
ตรงนี้เขาต้องมาลงอีกครั้งเขามาลงอีกรอบไหมไอ้ไอ้ tribal ตรงเนี้ย
เขาลงนิดหน่อยฮะลงแค่นิดนิดหน่อยหน่อยไม่ไม่ได้ลงเขาไม่ได้กะให้ลงดำเพราะว่างานชีเก้ไม่ค่อยมีดำสุดถ้าลองสังเกตดูฮะ
แต่ว่าเขาไม่ โอ้โหคิดได้ไงอ่ะ
แล้ว section แรกที่ทำก็คือได้เส้นและเงาอ่ะมันมันได้เงาลงมาแล้ว
โอเค
อ่าพอเราเห็นเงาตรงตอนนั้นยังไม่มีดอกนี้นะ
เออ
ดอกนี้มันยังไม่มีมันเป็นแค่เงาลงมาเป็น background ลงมาพอเราเห็นเงาตรงนี้ปุ๊บเราแบบเฮ้ยเราชอบอะ
เออเออ
<laughs> มันเกินที่เราคิดอะ
เดี๋ยวกันนะดอกตรงนี้ยังไม่มีคือดอกตรงนี้ยังไม่มี
ใช่มันมีดอกดอกนี้ดอกเดียว
มีดอกเดียวแต่ว่าคือทุกอย่างเขาเตรียมเงาไว้เป็นเงาตรงนี้จะเป็นเงาเงาเงา
ตรงนี้เป็นเงาเป็นเป็นเงาลงมาแล้วเป็นเงาลงมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ อ๋อเป็นแค่เงาแต่ไม่มีดอกข้างในนะ
อ่าเป็นแค่เงา ยังไม่มีดอก
ไม่มีลายไม่มีอะไรเลยแต่มีดอกอยู่ดอกเดียวอ่ะโอเคแล้ว
ใช่ยังไม่มี อ่าใช่ แล้วตอนนั้นมันเป็นแค่ black งาน ขาวดำอย่างเดียว
สรุปแต่ตรงนี้แต่ตรงนี้เป็นสีนะ
ยังไม่ได้ลงสี ยังตอนนั้นยังไม่ทำยังไม่ลงสี
อ๋อยังไม่มีสีด้วย
เวลามันไม่พอฮะมันไม่เสร็จ
คือวันนั้นทั้งวันเขาให้คุณหมดเลย
วันนั้นทั้งวันให้ผมหมดแต่ว่ามันข้อจำกัดของงาน convention วันอาทิตย์เนี่ยมันจะปิดไวจากเลิกสี่ทุ่มศุกร์เสาร์เลิกสี่ทุ่มกลายเป็นเลิกหกโมงเย็น
คุณมีเวลาที่ทำไองานเนี้ยที่เป็นงานเฉพาะ background เออเฉพาะสีสีสี black and gray เนี่ยเป็นแค่เฉดเนี่ยกี่ชั่วโมงอะ
อืม ประมาณทำไปประมาณสี่ชั่วโมงมันก็เลยไม่เสร็จ
โอเค
มันได้แค่แบบเส้นกับเงา
<laughs>
<laughs> เราก็ต้องวางมัดจำเขา
เหมือนไม่เหมือนมาทิ้งเอาไว้แบบว่าเออ
อ่าใช่มาบอมใส่เราไว้
เออ วางเป็นจำไปเท่าไหร่
<laughs> ไม่มากไม่แพงมากเขาคิดมัดจำไม่แพงมาก
จากวันนั้นน่ะกว่าคุณจะเจอเขาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคุณบินไปญี่ปุ่น
ก็ ใช่บินไปญี่ปุ่นผมทำเริ่มเดือนเมษา
เออ
แล้วก็บินไปญี่ปุ่นตุลา
ไปตุลาครั้งนั้นน่ะได้ได้สักชิเก้กี่ชั่วโมง
ได้ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมง
ต่อทริปหนึ่งอะเหรอ
ต่อทริปหนึ่งคือเราไม่สามารถบอกได้ว่าเขาจะทำงานให้เรากี่ชั่วโมงในแต่ละ section แล้วแต่ feel อารมณ์ของเขาด้วยเขาไม่ได้กำหนดแต่ว่าเงินน่ะเราจ่ายไปแล้ว
เราจ่ายไปแล้วหมายความว่า
คือก่อนสักเนี่ยเขาจะคิดเงินก่อนเลย
ก่อนสักหมายความว่า
ก่อนเริ่ม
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 วันวันนั้นคุณวันนั้นเขาบอกคุณมาเท่าไหร่
อ่าผมจำไม่ได้
แปลว่าเขาคงดูตามเวลาแล้วก็ดูว่าวันนี้จะทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออแล้วแต่บาง sec แต่ละ section ที่ผมจ่ายเขาเนี่ยจ่ายไม่เคยไม่เคยเท่ากันเลย
อ่ะมากันที่ session ที่สองตอนที่คุณจ่ายเงินอ่ะไม่ไม่เป็นไรวันนั้นคุณได้อะไรกลับมามั่งที่ไปญี่ปุ่น
อืม ได้สีสีเสร็จฮะ
สีอันนี้กับอันนี้ โอ้โห
<laughs>
ไอ้สัสนี่แม่งเหมือนแบบว่าชีวิตคุณแม่งไปทิ้งไว้กับชิเก้อะโอ
ได้สีแล้วก็ผมจำไม่ได้ว่าได้ดอกนี้มาหรือเปล่าน่าจะได้อ่าได้ได้ได้ดอกมาแต่รู้สึกว่ายังไม่เสร็จมั้ง
้ โอเค
ได้เส้นมาแล้วได้เส้นมาหรือว่าได้สีมาด้วยผมจำไม่ได้
เขาคุยให้คุณฟังไหมว่าเขาจะทำอะไรมั่ง
เขาแค่บอกว่าตรงนี้นะน่าจะใส่นี่ใส่นี่
โอเค
ผมก็ก็ up to you
เออเออ
ทำอะไรก็ทำแล้วกัน
โอ้
เออ
เอามาต่อแล้วเสร็จปุ๊บรอบนั้นก็ประมาณนี้
อืม
คุณก็เที่ยวเล่นแล้วคุณก็บินกลับไปที่ออสเตรเลีย
อ่าใช่
แล้วก็มาเจอเขาอีกรอบหนึ่ง
เจอเขาอีกอีกปีถัดมา
อีกปีหนึ่งอ๋ออ๋อปีถัดมาเพราะมันปลายปีแล้วนี่หว่า
ก็ ก็ผมไปผมผมไปปลายปีใช่ไหมช่วงตุลาแล้วผมไปอีกทีหนึ่งประมาณมีนาของอีกปีหนึ่ง
เออ โอเคไปไป session นั้นได้อะไรกลับมามั่ง
section นั้นเออใช่ section นั้นรู้สึกจะได้อันนี้แล้วก็ได้ background ขึ้นมาข้างบนแล้วตอนแรกเนี่ยมันยังไม่มีตรงนี้ใช่ไหมยังไม่มีแมวยังไม่มีดอกนี้
เออ เออ
เขาสาด background เป็นวงกลมขึ้นมา
เออ
ดำเลยนะ
เออ
เป็น background ดำเลยผมก็คิดว่าเอ้ยเขาทำ
เออ
background เว้ยก็ไม่ได้คิดอะไรอะนะเป็นดำหมดเลยเป็นแบบเป็น
อืม เออ
spiral เหมือนคล้ายๆแบบ wind bar ของญี่ปุ่นนะฮะ
เออ
ก็ได้อันนั้นมาแต่ว่ามันมา peak ตรง
ไอ้ที่แล้วอยู่ดีแล้วเขาจะมาเปลี่ยนอยู่ดีเขาก็เปลี่ยนเป็นอย่างนี้เลย
section ต่อไป <laughs> ใช่ คือมันเป็นดำปุ๊บพอ section ต่อไปเขาเอาดอกเนี่ยทับเลย
คุณคิดว่าเขาตั้งใจหรือเขาเขาเห็นว่ามันควรจะต้องเป็นดอกนี้สวยกว่า
ผมคิดว่าเขาตั้งใจ
ตั้งใจให้เป็นให้เป็นสเปโร่ณตอนนั้น
ตอนนั้นเขาอาจจะไม่ค่อยตั้งใจมากแต่ว่าเหมือนว่าตอนนั้นน่ะเขามีอยู่เทคนิคหนึ่งเทคนิค
อ๋ออ่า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 
cover up
อืม
เขาจะปูพื้นสีดำไปก่อนไม่ว่างานงานจะเป็นยังไงเขาปูให้มันดำไปก่อนแล้วเขาค่อยเอาสีทับอีกทีหนึ่ง
อืม เออ
เพราะว่าผมมาเรียนรู้ทีหลังอะนะเพราะว่าโทโมะที่อยู่กับเขาเขาก็เรียนรู้สไตล์นี้เหมือนกันเรียนรู้การ
เออ
cover up แบบนี้เหมือนกันคือว่าเวลาเรา cover up เนี่ยงานผิวเนื้อกับผิวที่เป็นงานเก่าเนี่ยเวลาเราทำไปปุ๊บเนี่ยลอกปุ๊บสีมันไม่เท่ากัน
อืมอืม
เพราะว่าเนื้อมัน ไม่มีอะไรอยู่ด้านใต้
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่างานงาน cover ที่เป็นดำเนี่ยมันมีดำอยู่ด้านใต้อยู่แล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นสีที่มัน layer อัดซัดทับเข้ามาเนี่ยมันไม่สามารถสว่างได้เท่ากับ
โอเคอ่ะ
เข้าใจฮะ
กับผิวปกติ
อ่าใช่เขาก็เลยสาดดำหมดเลยแล้วก็มา cover อีกทีหนึ่งเพื่อจะให้
คือเขาตั้งใจให้โทนสีมันเป็นอย่างนั้น
ใช่ให้โทนสีมันเท่ากัน
โอ้ชิ
นั่นคืออีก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 เทคนิคเทคนิคหนึ่งที่เราไปเรียนรู้มาเหมือนกัน
ชิเก้เขาเป็นคนคิดเหรอ
ก็เห็นเขาทำคนแรก
ว้าว เชี่ยปรมาจารย์จริงว่ะ
แล้วโทโมะก็ไปทำด้วยโทโมะที่อยู่กับเขาฮะก็ทำอ่า
เออโอ้แล้วคุณก็เลยได้อันนี้มา
แล้วก็ได้ได้ดอกนี้มา
เออแล้วตกใจตอนนั้นอ้าวชี้กลายเป็นดอก
อ่า อ่าใช่ก็ตอนแรกเราคิดว่าเขาจะไม่ทำอะไรนะคิดว่าจะวางอะไร
เออ เออ
เหนือเหนือ background ตรงนั้นเลยพอเขามาวางไอ้ดอกนี้ปุ๊บแล้วก็เอ้าตกใจ
เออ
<laughs> พอทำมาแล้วก็เออก็โอเค happy
เชี่ยนี่ก็คือฝีมือเขาหมดเลยข้างในนี้แล้วก็ไอ้แมวตัวนี้เมื่อก่อนมันก็จะเป็นมันก็จะเป็นไอ้เนี้ยอันนี้
อ่าใช่ อ่ามัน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 จะเห็นงานเดิมมันจะเป็น
อันนี้ก็คืองานงานของคุณ
ไฟรอบ อ่าใช่งาน tribal ฮะ
โอ้เชี่ย
แล้วแมวพอตรงนี้เสร็จปุ๊บ ข้างบนเนี่ยเขามาทำทีหลัง
นี่
สุดท้าย
ผมยอมรับว่าผมเองผมก็ไม่ได้เห็นงานแบบว่าเยอะมากนะแต่เนี่ยเป็นงาน cover up ที่เห็นงานเก่าที่แม่ง smooth ที่สุดที่แม่ง create ที่สุดแต่เกิดมาผมแม่งเคยเห็นมาเลยนะ
คือคือมัน
ไอ้เชี่ย
เรามาเห็นตอนที่มันแห้งแล้วไง อย่างจุดตรงเนี้ยมันไม่เห็นเส้นละตรงนี้มันมีเส้นใช่ไหมเรามองไม่เห็นเส้นตรงนี้ละมันกลืนมันจะมาเห็นตรงดำตรงสีแดงๆตรงนี้นิดหน่อย
เออ คือมันจะมีกี่คนวะที่แม่งใส่หน้าแมวเข้าไปในงานงานไอ้ tribal อย่างเงี้ยแล้วมันสร้างงานที่แบบว่าตั้งใจว่ามันเหมือนมันตั้งใจมากอ่ะ
เออใช่เหมือนตั้งใจแล้วคนที่เห็นทุกคนเขาก็คิดว่ามันเป็นลายของแมว
เออ
แต่จริงมันไม่ใช่มันเป็นงาน cover <laughs> มันเป็นงานเก่าที่เรามี
ไอ้เหี้ย
คนที่เห็นทุกคนเขาจะบอกเลยโอ้ย ลายแมวเจ๋งดีว่ะอะไรแบบนั้นเราไม่ใช่นะ
เออ
<laughs> มันเป็นงาน cover นะแขนนี้แขน
นี่แม่ง
cover นะ
นี่แม่งเหมือนแบบงาน blast over อะ blast over แต่แบบแม่งกลับกันอะแบบบอกไม่ถูกอะโอ้โห
<laughs> ใช่ อ่าใช่ใช่ ใช่
นี่เขาภูมิใจกับงานชิ้นนี้เขาไหมเนี่ยชิเก้คุณว่าหรือว่าเขาก็เขาเป็นคนทำงานอย่างนี้วะ
เขาเหมือน เหมือนว่าเป็นหนูทดลองให้เขาด้วยมั้ง
เออแม่งสวยจริงๆว่ะ
อืม
โอ้เชี่ยโทษโทษนะแม่งก็คือประมาณนี้นะทั้งหมดนี้นะ
อ่าใช่
นี่อ่ะสรุปง่ายๆเลยกี่รอบแขนนี้
เจ็ดรอบ <laughs> ประมาณสามสิบห้าชั่วโมงอะ
เจ็ดรอบ
เจ็ดรอบ
แล้วมันมันไม่ใช่ว่าแบบเจ็ดรอบคุณแม่งมาแบบแบบยังไงวะแบบเป็นคนญี่ปุ่นไปเจ็ดรอบอะคือ
ก็คือสอง section สุดท้ายเนี่ยทริปเดียวกัน
อ๋อก็คือคุณอยู่นานหน่อย
ใช่ก็ไม่ได้อยู่นานหรอกแต่ว่าเขามีเวลาว่างให้เราสองวันเราก็ทำสองวันติดเลยเอาให้เสร็จ
สรุปแขนนี้คุณคิดว่าคุณเสียเท่าไหร่
มันถ้าคิดเป็นเงินออสเตรเลียมันประมาณ หมื่นแปดพันเหรียญ
หมื่นแปดพันเหรียญ
และช่วงที่ผมไปเนี่ย rate หนึ่งเหรียญเนี่ยมาประมาณยี่สิบแปดบาทสามสิบบาทช่วงนั้นออสเตรเลียเงินแข็งมาก peak มากก็
อ่ะ โอเค ตีไปสามสิบอ่ะตีไปสามสิบ
ก็ลองคูณดู
สามสิบอ่ะสามสิบสามสิบคูณหมื่นสามแสนใช่ไหม
อือฮึ
ก็งานชิ้นนี้ก็ต้องมีประมาณห้าแสน
ก็เกือบเกือบ
เกือบอ่ะประมาณนะ
อ่าน่าจะประมาณ
ผมว่าประมาณห้าแสนโอเค
ไม่รวม
ไม่รวมค่าตั๋ว
ไม่รวมค่ากินค่าที่พักไม่รวม
ใช่
ไม่รวม
โอ้เชี่ยแต่สุดจริงว่ะผมว่าแม่งเป็นแม่งแบบโอ้เขาแม่งไม่รู้จะพูดไงวะอ่ะ
เขาชอบทำวางงานใหญ่ๆด้วย
เออ
แล้วตอนที่ไอ้ตอนแรกเราไม่คิดว่าเป็นแมวเราไปบอกเขาอยากได้หมาหมาก็ได้แมวก็ได้เราไม่ซีเรียสแต่ว่าได้หมาก็ดี
แล้วทำไมออกมาเป็นแมวอ่ะ
แล้วเขาก็ไปห้องเข้าห้องของเขานะสักพักรอประมาณชั่วโมงเกือบสองชั่วโมงชั่วโมงครึ่งเขาออกมาอ่ะเป็นแมวเราก็ดูเออแมวมันก็น่ารักดีเว้ย
อ๋อคือเขามีเขาเขาเป็นอย่างนั้นเหรอคือคุณมารอจะสักแล้วแล้วก็มาคุยกันแล้วเขาบอกมา
คือ บางคนอาจจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าของผมมันโดนแบบนี้ไงคือเขาวาดให้ให้สดตอนนั้นเลยเขาก็จะมีห้องวาดรูปอะไรของเขาอ่ะเขาก็เข้าไปนั่งวาดวาดเสร็จแล้วเขาก็เอามาโชว์เรา
อืม อืม เออ วาดเสร็จปุ๊บไอ้ตรงเนี้ยเขาแปะเป็น stencil หรือเขาทำเป็น freehand อะ
stencil ครับ
อ๋อโอเคงั้นแปลว่าเขาก็ต้องวัดทรงวัดไซส์ไว้พอสมควรแล้วว่าจะเป็นอย่างนี้
อ่าใช่ใช่ครับใช่แต่ว่าเขามีจุดหนึ่งที่แบบไม่ค่อยเหมือนช่างคนอื่นคือเขาไม่ค่อย touch up งานตัวเองคือบางจุดเนี่ยมันแบบอย่างอย่างจุดเนี้ยบางจุดเราก็บอกเขาเฮ้ย touch up ให้หน่อยได้ไหม
คือมันจะ perfect กว่านี้ถ้าเขาลงไป
อ่าเขาเขาก็บอกเออเออเดี๋ยวทำแต่เขาก็ไม่ทำ
touch up อะ คุณคิดว่า
<laughs> แล้วเขาก็เป็นแบบนี้เกือบทุกคนนะ
คุณคิดว่าเหตุผลของของเขาเพราะ
ที่ผมเห็น ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ผมไม่ไม่ไม่สามารถบอกได้ไม่รู้จริงๆ
แต่ คือเอางี้ผมเห็นผมก็ไม่มองว่ามันเป็นปัญหานะแต่ว่าอย่างว่าแหละถ้าเกิดมันอยู่แขนผมผมก็คงมีความรู้สึกเหมือนกันว่าเอ้ยนี่อีกนิดนึงมันก็คงจะเพอ
เออมันอีกนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยเหมือนว่าเล็กๆน้อยๆเขาไม่ทำแต่ถ้า touch up หมดเลยเนี่ยเขาทำเหมือนน่าจะเป็นประมาณนั้นนะฮะ
อ๋อ โอเค
อ่าแล้ว section สุดท้ายก็ให้เขาเซ็นมาด้วย
อ่ะ อ๋อนี่คือลายเซ็นเขาเหรอ
ลายเซ็นเขาใช่
ไหน เอาตรงเนี้ยเหรอ
อ่าใช่
อืมไหนๆก็ไหนๆแล้วนะเอาให้เออ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
สรุปนี่เขาเป็นคน nice มากชิคเก้น
nice นะทั้งครอบครัวเลย
อืม
แฟนเขาด้วยภรรยาของเขาลูกเขาด้วยเพราะว่าตอนที่ไปสักกับเขาเนี่ยพอสักเสร็จปุ๊บก็เขาก็ชวนผมกับปิงปอง
อืม อืมอืม
เพราะทุกครั้งที่ผมไปผมไปกับปิงปอง
อ่าอ่า
ก็ปิงปองสักวันนี้อีกวันหนึ่งผมสัก
อ๋อ โอเคปิงกูอยากโชว์ที่ไหนต่อไป
เอาขาก่อนแล้วกันนะ
อ่ามา
อ่าตอนไปญี่ปุ่นครั้งแรกเนี่ย
อืม
เราไป book สักกับชีเก้ตอนนั้นที่มีจุดประสงค์เนี่ยเรา book สักกับชีเก้
อืม
แต่เราไม่ได้สักกับชีเก้คนเดียวครั้งนั้นที่ไปเราไปได้งานโฮริโยชิมาด้วย
โอ้นี่เอา งี้เลย คลิปต่อไป มันต้องสองคลิปมาของบีทั้งที
<laughs>
รอชมคลิปต่อไป นะกับช่างสัก ที่เรียกว่าสะสมงาน ได้เยอะแยะเต็มไปหมดแล้วผมชอบมากผมจะตัดให้มัน จะหั่นออกให้มันน้อยที่สุดเลยงั้นดีกว่านะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะฮะอ่ะไป
ก็อันนี้ทำไปหกชั่วโมงมั้ง
คือ session เดียวเลย
section เดียวฮะทำเสร็จหนูขาผมปูดเลย
อืม โอ้เหรอเหรอมันไปบวมตรงเท้า
<laughs> เท้าเท้าเท้าบวมเลยใส่รองเท้าไม่ได้
อืมโอ้เน่
แล้วก็
เน่ อ่ะแก้ผ้าเลย
ลงมา
เอามือแค่กำไข่ไว้อย่างเดียวนะฮะเมืองนอกนี่เขาเรื่องเล็กมากเลยนะกับการโชว์เนี่ย ฟูโดเนี่ยเป็นเป็นเทพเจ้าอะไรครับ
เป็นหนึ่งใน ห้าเทพเจ้าที่
อืม
ดูแลรักษาพระพุทธเจ้า
อ๋อโอเค
คือมันจะมีห้าห้าองค์อ่าคล้ายๆองครักษ์อ่ะห้าองค์แต่ว่าฟูโดมันจะเป็นปางที่แบบคือปางองค์อื่นเนี่ยมันจะหล่อๆแต่ฟูโดมันจะแบบ
เป็นองครักษ์อะองครักษ์ อืม มีความเป็นคนความโหดร้ายดุดุนะ
เออมีความที่แบบหน้ามันไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะ
อ่าอ่า
อ่ามันก็เลยทำให้ฟูโดเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาชอบกันแล้วก็ต่างประเทศเขาชอบกัน
อืม อืมอืมโห